When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me,
แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน
speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me,
หนึ่งในบรรดาคำสอนล้ำค่า ที่จะช่วยอาการซึมเศร้าได้
speaking words of wisdom,
เป็นคำสอนที่เรียบง่าย
let it be.
ตรงไปตรงมา ทว่าคำสอนที่ดูเหมือนง่ายนี้
Let it be,
อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายๆด้วย
oh, let it be.
เฉพาะเมื่อเราอยู่ในภาวะที่ปราศจากอาการซึมเศร้าอย่างแท้จริง
Wisdom, let it
เราจึงจะสามารถยืนยันได้ว่า เราเข้าใจเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้จริงๆ
broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be.
นักโทษคนใหม่ กำลังรู้สึกกลัวและซึมเศร้าอย่างหนัก กำแพงหินในห้องขังดูดซับความอบอุ่นทั้งหมดไปสิ้น ลูกกรงเหล็กแข็งๆกางกั้นความเห็นอกเห็นใจทั้งหมดออกไป เสียงกระแทกของเหล็ก เมื่อประตูหลายๆบานปิดลง ปิดกั้นความหวังให้ไกลเกินเอื้อม ใจของเขาจมดิ่งลงลึก เท่ากับโทษจำคุกที่ยาวนาน บนกำแพงใกล้ๆหัวเตียง เขาเห็นรอยขูดบนหินเป็นคำต่อไปนี้ แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน คำเหล่านี้ทำให้เขาผ่านพ้นไปได้ เช่นเดียวกับที่มันคงได้ช่วยค้ำจุนนักโทษคนก่อนหน้าเขา ไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญอย่างไร เขาจะมองดูคำจารึกนั้น และจดจำไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน วันที่เขาได้รับการปล่อยตัว เขาตระหนักถึงสัจธรรมของคำเหล่านี้ เวลาจองจำของเขาสิ้นสุดลงแล้ว คุกได้ผ่านพ้นไปแล้วเช่นกัน เมื่อเขาได้ชีวิตคืนกลับมา เขายังพิจารณาตรึกตรองถึงข้อความนั้นอยู่เสมอ เขียนมันไว้บนเศษกระดาษต่างๆ ทิ้งไว้ข้างเตียง ในรถ และที่ทำงาน แม้ในเวลาย่ำแย่ เขาก็ไม่เคยท้อแท้ เขาเพียงแค่ระลึกว่า แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน แล้วยืนหยัดสู้ต่อไป ช่วงเวลาที่ย่ำแย่เหล่านั้น ไม่เคยที่จะยาวนานเกินทน และแล้วเมื่อเวลาดีๆมาถึง เขาจะมีความสุขกับมัน แต่ไม่เคยประมาทเกินไป เขายังคงระลึกอยู่ว่า แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน เขาดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาท ดูเหมือนว่าช่วงเวลาดีๆของเขาจะยาวนานเป็นพิเศษ แม้เมื่อเขาเป็นมะเร็ง ข้อความ แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน ให้ความหวังแก่เขา ความหวังก่อให้เกิดความเข้มแข็งและทัศนคติที่ดีงาม ซึ่งสามารถเอาชนะโรคได้ วันหนึ่ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า เจ้ามะเร็งได้ผ่านพ้นไปแล้วเช่นกัน วันสุดท้ายในชีวิตของเขา บนเตียงที่เขากำลังจะตาย เขากระซิบบอกทุกๆคนที่เขารักว่า แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน แล้วเขาก็จากไปอย่างสงบ คำพูดของเขาเป็นของขวัญแทนความรักชิ้นสุดท้าย ที่เขาได้มอบให้แก่ครอบครัวและเพื่อนๆของเขา ทุกๆคนได้เรียนรู้จากเขาว่า แล้วความเศร้าโศกจะผ่านพ้นไปเช่นกัน ความซึมเศร้าเป็นเรือนจำที่พวกเราหลายๆคนจะต้องผ่านเข้าไป แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน จะช่วยให้เราผ่านพ้นมันไปได้ นอกจากนี้ มันยังช่วยให้เราหลีกเลี่ยงสาเหตุสำคัญของการซึมเศร้า ที่เกิดจากความประมาทในช่วงดีๆของชีวิตอีกด้วย หมายเหตุ เรื่องจารึก แล้วมันจะผ่านพ้นไปเช่นกันนี้ อาตมาเคยฟังนิทานปรัมปราเรื่องนี้ครั้งแรก เมื่อยังเป็นวัยรุ่นชาวพุทธ ขณะอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เรื่องนี้มีการเล่าต่อๆกันมา และตีพิมพ์อย่างย่อๆ โดย อินดรีสชา ในหนังสือเรื่อง The Way of the Sufi Penguin Books หน้า 80-81